Rocco มาแล้วจ้ะตัวนี้นะครับเป็นตัว Rocco นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบ นะก็เป็นโฉม Rocco หน้าแรกนะแต่สวยมากนะคันนี้เวลาเป็น Rocco เนี่ยจะดุมากเลยนะกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้เป็นสีดำด้วยยิ่งดูเข้มดูดุเลยนะครับออปชั่น Rocco มาเต็มนะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ได้ล้อแม็กลายพิเศษเฉพาะ Rocco เท่านั้นนะครับแล้วก็ยางนี่จะเป็น Dunlop Guntec แบบนี้ตัวถังรถเนี่ยที่ตัวแล้วโดดเด่นมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นตัวนี้ นี่เรามีการ์ดมาให้ Rocco จะมาพร้อมแบบนี้เลยนะฮะเท่มากนะดูแมนสุดๆกันชนก็จะเป็นกันชนลาย Rocco ต่างหากนะครับตัวนี้ดูเท่จริงๆและข้างในตัวนี้บอกก่อนว่าสดจัดนะครับ นี่ให้ดูเลย นี่มาพร้อมหมดเลยนะครับเบาะไฟฟ้าแอร์ auto นะออปชั่นเต็มนี่มันมาเต็มแล้วตัวนี้เป็นสี่ประตู auto ด้วยนะจ๊ะวิ่งอยู่แค่เท่าไหร่ สี่หมื่น โลเองเฮ้ยรถปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบ วิ่ง สี่หมื่น เนี่ยปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะใครหาอยู่คันนี้รีบเข้ามาจองกันเข้มเข้มดูดูแบบนี้ Rocco เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน